สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภาควาโนะ ที่ในศึกการต่อสู้ในครั้งนี้พวกลูฟี่นี่ก็ต้องเจอกับไคโดแล้วก็บิ๊กมัมพร้อมกัน ส่วนทางด้านฝ่ายลูฟี่ในตอนนี้นี่ก็จะมี ห้า คน นั่นก็คือลูฟี่โซโล ลอกัปตันคิด แล้วก็คิลเลอร์ที่ร่วมมือกันต่อสู้อยู่ในตอนนี้ และถ้าเกิดว่าดูจากสถานการณ์ในตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ย่ำแย่อย่างมากนะฮะ เพราะว่าดูเหมือนว่าฝ่ายลูฟี่ในตอนนี้จะไม่สามารถทำอะไรไคโดแล้วก็บิ๊กมัมได้เลย เพราะฉะนั้นในเนื้อหามังงะในตอนล่าสุดลอนั้นก็เลยเสนอแผนนะว่า พวกเขานั้นคงจะต้องทำการแยกไคโดแล้วก็บิ๊กมัมออกจากกัน ซึ่งจากการเสนอแผนการของลอในตอนนี้ก็เหมือนกับว่าโซโลและก็กัปตันคิดนั้นจะเห็นด้วยกับแผนการนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะหมายความว่าการต่อสู้หลังจากนี้ พวกลูฟี่เนี่ยก็จะทำการแยกไคโดแล้วก็บิ๊กมัมออกจากกัน แล้วก็ทำการแยกกันต่อสู้เป็นสองฝ่ายนั่นคือไคโดคู่หนึ่ง และก็บิ๊กมัมที่แยกไปอีกคู่หนึ่งนั่นเอง และถ้าเกิดว่าเรื่องราวมันเป็นไปตามนั้นก็หมายความว่า การต่อสู้ที่เกาะโอนิกาชิมะนี่ก็จะมีบอสใหญ่สองคน นั่นก็คือการต่อสู้กับสี่จักรพรรดิสองคนนะฮะ โดยด้านหนึ่งนั้นก็จะเป็นการต่อสู้กับบิ๊กมัม ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นการต่อสู้กับไคโดในร่างไฮบริด ซึ่งนั่นก็เพราะว่าถ้าเกิดต่อสู้กับไคโดแล้วก็บิ๊กมัมพร้อมกัน โอกาสในการเอาชนะของฝ่ายลูฟี่นั้นก็จะมีน้อยมากๆนะฮะ และที่สำคัญเลยก็คือไคโดแล้วก็บิ๊กมัมนั้นก็จะมีร่างกายที่แข็งแกร่งทั้งคู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาทั้งคู่นั้นอยู่ด้วยกัน นอกจากฝ่ายลูฟี่เนี่ยจะไม่สามารถโจมตีพวกเขาเข้าแล้ว พวกลูฟี่เนี่ยยังต้องคอยมาหลบการโจมตีของบิ๊กมัมอีกด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่า ถ้าเกิดว่าศึกการต่อสู้ระหว่างสี่จักรพรรดินั้นต้องแยกกัน ใครนั้นน่าจะแยกไปและใครนั้นน่าจะมีโอกาสได้ต่อสู้กับใครบ้าง ซึ่งในเนื้อเรื่องในตอนล่าสุดคนที่เสนอแผนการนั่นคือทาฟาก้ารอใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะหมายความว่าแผนการในการแยกไคโดแล้วก็บิ๊กมัมออกจากกันเนี่ย มันก็น่าจะเป็นแผนการที่ใช้ความสามารถรูมของลอ ซึ่งการที่ลอนั้นต้องใช้รูมในที่นี้ก็ไม่แน่นะว่า ลอนั้นอาจจะเป็นคนที่แยกไปต่อสู้ด้วยก็เป็นได้ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแยกไคโดหรือว่าบิ๊กมัมไปสักคนเนี่ย และพวกของลูฟี่นั้นไม่แยกไปต่อสู้ ไคโดหรือว่าบิ๊กมัมที่ถูกแยกไปเขานั้นก็สามารถกลับมาที่เดิมได้อย่างง่ายดายนะฮะ เพราะว่าทั้งไคโดแล้วก็บิ๊กมัมนั้นก็จะมีความสามารถในการบินทั้งคู่ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนั่นคือ การที่แยกไคโดหรือว่าบิ๊กมัมออกไปเฉยๆเนี่ย มันก็จะเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างกับพันธมิตรฝ่ายลูฟี่อีกด้วย มันก็เลยทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้ก็น่าจะมีการแยกกันไปนะฮะ โดยคนที่โดนลอนั้นแยกไปก็น่าจะเป็นบิ๊กมัม เพราะว่าบิ๊กมัมนี่ก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าเขา เป็นตัวละครที่ไม่ใช่ตัวละครหลักในภาควาโนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ในภาคโฮเค้กบิ๊กมัมนั้นก็เป็นบอสมาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่แรกการที่บิ๊กมัมนั้นมาในภาควาโนะมันก็ถือเป็นเรื่องที่เกินคาดพออยู่แล้ว ผมก็เลยคิดว่าทาฟังก้ารอนั้นก็น่าจะแยกบิ๊กมัมออกไป และการที่ความสามารถของลอใช้ Shambles ในการสลับที่ได้ใช่ไหมฮะ มันก็จะทำให้เขาสามารถสลับที่บิ๊กมัมแล้วก็สามารถสลับที่พวกซูตโพเมทิอุสไปที่อื่นได้อีกด้วย อย่างเช่นลอนะอาจจะวาร์ปซุดไปหานามิก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญนั่นคือ ถ้าเกิดว่าลอนั้นแยกบิ๊กมัมออกไป ใครกันที่จะเป็นคนถูกวาร์ปไปต่อสู้กับบิ๊กมัม ซึ่งเรื่องราวพวกนี้มันก็จะน่าสนใจเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็คงต้องมาตัดตัวละครที่ต้องต่อสู้กับไคโดกันก่อน ซึ่งนั่นก็คือตัวละครของลูฟี่แล้วก็โซโล เพราะว่าในเนื้อเรื่องในภาควาโนะนั้นก็ได้มีการปูมาตลอดนะว่า ดาบเอ็นมาของโซโลคือดาบที่สามารถสร้างบาดแผลกับไคโดได้ ส่วนลูฟี่นั้นก็แน่นอนนะว่า เขานั้นเป็นพระเอกและเขานั้นมาที่นี่เพื่อต่อสู้กับไคโด เพราะฉะนั้นสองคนที่จะได้ต่อสู้ไคโดแน่ๆเนี่ย มันก็น่าจะเป็นตัวละครของลูฟี่แล้วก็โซโลนั่นเองนะฮะ ส่วนกัปตันคิดแล้วก็คิลเลอร์ พวกเขาทั้งสองคนนั้นก็จะต่อสู้ด้วยกันตลอดมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากัปตันคิดนั้นจะต่อสู้ไคโดด้วยเนี่ย มันก็หมายความว่าลอนั้นก็ต้องไปต่อสู้กับบิ๊กมัมคนเดียวใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่ากัปตันคิดแล้วก็คิลเลอร์ พวกเขาทั้งสองคนนั้นอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องไปต่อสู้กับบิ๊กมัมก็เป็นได้ เพราะว่าในตอนที่อยู่ที่เหมืองนักโทษกัปตันคิดนั้นก็ได้บอกนะว่า ก่อนหน้านี้เขานั้นไปที่เกาะโฮเค้กเพื่อไปชิงบางอย่างจากบิ๊กมัม ซึ่งเรื่องราวพวกนี้ก็อาจจะเป็นชนวนทำให้กัปตันคิดนั้นต้องต่อสู้กับบิ๊กมัมก็เป็นได้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนั่นคือไคโด เขานั้นมีผิวหนังที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และพลังที่โจมตีเขาได้นั้นก็จะมีฮาคิเกาะขั้นสูง แล้วก็ดาบเอ็นมาที่ปลดปล่อยพลังของโซโล เพราะฉะนั้นด้วยเงื่อนไขพวกนี้คนที่สามารถโจมตีไคโดเข้าก็จะมีแค่ลูฟี่แล้วก็โซโลเท่านั้น เพราะฉะนั้นด้วยเงื่อนไขพวกนี้ มันก็เลยทำให้มีแค่ลูฟี่แล้วก็โซโลที่สามารถโจมตีไคโดเข้านะฮะ ส่วนลอผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเลือกต่อสู้กับไคโดหรือว่าบิ๊กมัมกันแน่ แต่ว่าการแยกคู่ต่อสู้ในที่นี้ ก็จะเป็นการแยกคู่ต่อสู้ถ้าเกิดว่าฝ่ายลูฟี่ในตอนนี้มีแค่ห้าคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าในเรื่องในอนาคตนั้นมีกำลังเสริมว่าจอยบอยนั้นปรากฏตัวออกมาเนี่ย การแยกกันต่อสู้ในที่นี้มันก็อาจจะเปลี่ยนไปเลยก็เป็นได้นะฮะ และเพื่อนๆล่ะฮะคิดเห็นยังไง คิดว่าการแยกไคโดแล้วก็บิ๊กมัมออกจากกัน ฝ่ายลูฟี่นั้นจะต้องแยกกันสู้กับใครบ้าง ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาบอกใต้คลิปนี้กันได้เลยนะฮะ โอเค และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆทางช่องเรา ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ